ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ เอ่อ ใช่แล้ว ผมมาค้นหาไอ้เจ้าเกม Team Fortress สอง แล้วมันไม่พบ คือไอ้เกม Team Fortress สอง ไอ้อัน เฮลสอง อันเนี้ย เนี่ย อันเนี้ย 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 มัน ปกติแล้วเราสามารถค้นหาได้โดยการแค่พิมพ์คำว่า Team Fortress สองเดียว เดียวไม่ได้ครับ มันต้องพิมพ์คำว่า ต้องพิมพ์คำ มันต้องเป็นพิมพ์คนสร้าง ซึ่งผมกดเข้าไปหาแล้วมันหาไม่เจอครับผม หายไปรอบที่กี่รอบแล้ววะ แม่งหายไปหลายรอบเหลือเกิน ซุ่มทำ ซุ่มทำอะไรอีก แต่ขอให้อัปเดต Engineer แล้วกันเพราะ Engineer มันบั๊กนะครับผม Engineer มันบั๊ก Sentry Gun มัน Sentry Gun มัน มันยิงได้แป๊บๆ มันก็หมดแล้วอ่ะ เออ แต่ตอนนี้คือแกก็หายไป หายไปซะงั้น ให้ตายเถอะ หายไปละกัน ไม่ปล่อยแล้วกันนั้น ถ้าใครจะมาค้นหาด้วยการใช้พิมพ์แค่ครั้งนี้เป็นไปไม่ได้เลยครับ นั้นคุณไปเล่นอันนี้ หรือไม่ถ้าคุณอยากเล่นเวอร์ชันเก่าคุณก็เล่นอันนี้ซะ เฮ้ย เออ คือมันก็ช้ำใจอะ คือแบบ โอ้โห แม่งเอ้ย มึงหายไปกี่รอบแล้ว หายไปหลายรอบแล้ว ไอ้เวน มันหายไปหลายรอบแล้ว กี่รอบแล้ววะ นับดูดิ มันหายไปกี่รอบแล้วอะ อืม รอบที่หนึ่งตอนนั้นเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดหนึ่งหก ตอนนั้นมันหายไปรอบนั้นเพราะว่าเรื่องลิขสิทธิ์ รอบสองหายไปเพราะไปอัปเดตไอตัว Engineer เนี่ย เอ่อ แล้วรอบสามมันก็เรื่องรอบสามมันก็อัปเดตตัวละครไปเรื่อยๆอ่ะ ถึงรอบนี้แม่งก็หายไปอีกแล้วครับ หายไปครับ ไม่ ไม่มีการได้กลับมาโคตรแย่เลย แม่ง แม่งไอ้ปัก แม่งบักหาควงเอ้ย ผมแค่จะเข้าไปดูอัปเดตของ Team Fortress สอง ของ Team Fortress สอง นะครับ ไม่เจอ หายไปครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ขอแต่เพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย.